สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนกลางวันค่ะ ตอนนี้ บ่ายโมงยี่สิบเก้านาทีค่ะไต้หวันนะคะ วันนี้พรก็จะมาให้ เมื่อกี้มีคนเอาของมาให้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ข้าวสารนะคะ นี่ข้าวสารค่ะ ข้าวสาร ที่วัดเจ้าแม่ทับทิมให้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ให้พรนะคะ ให้คนให้เพื่อนข้างบ้าน ค่ะ เป็นข้าวสารค่ะข้าวสาร ยายพรไป ทิ้งขยะ ตอนเย็นเมื่อวานเนี่ย พี่สะใภ้อีก คนแบบว่ายายพรไปทิ้งขยะหน้าบ้านเขาก็เขาก็ญาติญาติกับแฟนกันนะคะ แต่คนไต้หวันก็เป็นญาติกันเขาก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะคุยอะไรกันเยอะนะคะ ถ้าเป็น พี่น้องแฟนกับแฟนนี้ก็จะคุยกันเนี่ยแต่เป็นถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องอะไรเนี่ยเขาก็จะไม่เหมือนคนไทยแบบ แสดงออกดีใจอะไรกันพูดอะไรกันเยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นไต้หวันก็อย่างนั้นค่ะแต่ไม่ค่อยจะพูดอะไรกันเยอะ แต่ยายพรนี่เขาก็จะรู้จักเรารู้จักยายพรตั้งแต่ยายพรมาอยู่ที่นี่ว่าเราเป็นนิสัยแบบไหนยายพรจะเป็นคนที่ว่าถ้าไปทิ้งขยะใครวางไว้ยายพรก็จะทิ้งให้หมดนะคะ แล้วยายพรก็จะไม่พูด ว่าฉันทิ้งมีมีแต่ฉันทิ้งขยะอะไรเงี้ยยายพรจะไม่พูด เรามีโอกาสทำดีเราก็ทำดีค่ะเขาก็เขาเห็นเราไม่ไม่ไม่พูดมากแบบว่ายายพรพูดมากนะคะ แต่ยายพรจะเป็นคนที่พูดมากแบบสนุกสนานนะคะ ไม่ใช่พูดมากแบบว่าคนนู้นว่าคนนี้นะคะ แต่ก็เป็นบางเวลานะคะ นี่ก็เมื่อวานไปทิ้งขยะ พูดถึงไปทิ้งขยะมันก็ขยะก็เป็นของที่เรากินจากเรากินที่เหลือ แล้วก็เศษขยะไปทิ้งขยะไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ขยะเราก็กินของบางทีเราก็กินขยะเข้าไปเหมือนกันค่ะ อย่าพูดถึงว่าพูดเรื่องขยะแล้วโอ๊ยขยะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ ไม่มีไปพ้นไม่ความรู้สึกงั้น ขยะที่มันเราไม่ได้ใช้อะไรเนี่ยเราก็ไปทิ้งค่ะเขาก็เรียกขยะนะนะคะบ้านเราก็เรียกขยะไต้หวันไต้หวันเขาเรียกเลอเซอร์ เลอเซอร์เลอเซอร์ก็แปลว่าขยะนะคะ ถ้าเลอเซอร์ถ่องก็แปลว่าถ่องนี่ก็แปลว่า ถังขยะค่ะเลอเซอร์ถ่องก็แปลว่าถังขยะ เขาจะ บ้านเราก็จะเรียกข้างหน้าว่าถังแล้วก็ขยะ นะคะ แต่ประเทศไต้หวันนี่เขาจะเรียกเลอเซอร์เขาจะเรียกขยะอยู่ข้างหน้า แล้วถ่องก็อยู่ข้างหลังนะคะ แต่บางทีพรจะไปพูดอะไรที่มันกับบางทีเราก็สับสนเพราะว่าเขาจะพูดข้างหน้าไปข้างหลังข้างหลังมาข้างหน้า แต่ของเรานี่ข้างหน้าไปข้างหลังค่ะ บางทีเราก็สับสนนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เกิดที่นี่แล้วก็เรียนรู้ ค่ะนี่ค่ะพูดถึงที่สวยคนนั้นเขาเขาเราไปแล้วก็ทิ้งขยะให้แกแกรถรถขยะก็ผ่านหน้าบ้านแกเนี่ยค่ะตั้งแต่บางทีแกก็เลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรแกก็วางไว้เราแกไม่ได้บอกให้เราทิ้งแต่เราก็ทิ้งให้แกนะคะนั่นคือนั่นคือเขาเหมือนว่า เราเป็นพุทธใช่ไหมคะเราไม่ได้ไปวัดไปอะไรพอไม่มีวัดที่จะไปก็มีวัดเจ้าแม่ทับทิมค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปทุกวันนะคะ วัดนี้กับวัดบ้านเราก็ไม่เหมือนกันวัดบ้านเรานี่ก็ทำอาหารเช้าใส่บาตรอะไรเงี้ยค่ะเราซื้อของใส่บาตรใส่อะไรเป็นอาหารที่พระท่านฉันอะไรเงี้ยได้นะคะแต่ที่นี่ เราก็สิ่งไหนที่เราทำดีได้เราก็ทำค่ะนี่ค่ะนี่จะเป็นเจ้าแม่ทับทิมนะคะเนี่ยน่ารักน่ารักเป็นรูปเนี่ยค่ะสเก็ตออกมาแล้วก็จะมีวัดเจ้าแม่ทับทิมค่ะสวยให้ดูนะคะค่ะเดี๋ยวพรมือสั่นนะคะเพราะว่า เดี๋ยวพรจะเป็นคนเลือดจางจะมือจะสั่นตลอดค่ะนี่ค่ะ แล้วเขาก็ให้มาสองถุงนะคะทำน่ารักมากค่ะแต่ถ้านี่คืองานใหญ่ของวัดเรานะคะวัดที่ยายพรถ่ายให้ดูค่ะที่ล่องเรือไป แล้วก็ล่องเรือกลับแล้วตอนกลางคืนล่องเรือกลับพอตอนเช้าเจ็ดโมงหรือว่าหกโมงก็เริ่มแล้วค่ะเริ่มออกไปแต่ยายพรไม่มีโอกาสไปไปถ่ายเพราะมันร้อนมาก แล้วก็ยายพรก็ทำงานด้วยร้อน ร้อนแต่วันนั้นไม่ได้ทำงานนะคะแต่ว่าก็เหนื่อยเพราะว่าร้อนเพราะว่าวันนั้นก็คอยคอยเรือจะกลับมาแล้วก็ นี่ค่ะน่ารักมากเมื่อวานก็ให้มาสองคนค่ะ เพราะว่าเรานับถือเจ้าแม่ทับทิมนะคะเขาดูแลเราอย่างเงี้ย เวลาพายุมาอะไรมาเราก็บอกเขาก็บอกว่าให้เจ้าแม่ทับทิมป้องไปแต่เราก็เชื่อในสิ่งที่เราเชื่อนะคะ ค่ะก็ได้มาสองถุงนะคะเขาให้เรามาค่ะ แต่ถ้าเราไปไหว้ไปไหว้ที่วัดอย่างนี้เขาจะมีถุงสีแดงเขาเรียกผินอันหมี่ค่ะนี่เขาเรียกหมี่นะคะข้าวสารนี่เขาเรียกหมี่ หมี่นะคะหมี่ไปหมี่ ไปฟันถ้าเราหุงเสร็จแล้วเขาจะเรียกไปฟันค่ะไปฟันฟันก็คือฟันที่เรา ซื้อฟันก็แปลว่ากินข้าวฟันนี่ก็คือไปฟันนะคะแต่นี่หมี่ยังไม่หุงก็แปลว่าหมี่เหมือนบ้านเราเรียกข้าวสารค่ะอันนี้ก็แปลว่าหมี่ค่ะ หมี่อันนี้ถ้าเป็นข้าวเหนียวเขาจะเรียกโนหมี่นะคะถ้าเป็นข้าวเจ้าเขาก็เรียกไปหมี่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะน่ารักมากเขาให้เมื่อวาน เราเรา เราก็รู้จักเคารพ ผู้ใหญ่ค่ะบ้านเราถ้าเป็นพี่เราก็เรียกพี่นะคะเคารพผู้ใหญ่แต่บางทีก็เรียกที่คนที่นี่เขาจะเรียกชื่อค่ะแต่ยายพรก็ จะไม่ค่อยเรียกชื่อเขาเท่าไหร่ถ้าเขาอายุเกินเราไปปีสองปีพวกคนไทยเราก็จะเรียกพี่นะคะเราจะเหมือนกันค่ะประเพณีก็จะเหมือนกันแต่คนไต้หวันเขาก็น่ารักค่ะ ค่ะยายพรก็ไว้นี่นะคะให้ดูค่ะแล้วก็วันนี้แฟนไปเพื่อนแฟนให้มาค่ะนี่ นี่ค่ะเป็น อะไรนะที่เขาเก็บกันที่ต่างประเทศเขาเก็บกันลูก เบอร์เบอร์บอรี่ค่ะเบอร์เบอร์บอรี่แล้วก็มีลูก อังเจอร์นะคะอังเจอร์ค่ะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเทียนเทียนเทียนก็แปลว่าเขาเขียนว่าเทียนเทียนอันนี้มันจะเป็นแห้งนะคะเป็นข้าวอบอบแห้ง อบแห้งให้เรา เนี่ยก็ฉีกแล้วก็มาเปิดได้กินได้เลยค่ะเขาจะบอกว่าเทียนเทียนซันคือก็แปลว่า วันหนึ่งกินสามลูกค่ะเนี่ยแล้วก็ ก็ร่างกายเราก็จะแข็งแรง身体很好อันนี้身身体ก็แปลว่า ร่างกายค่ะ你的身体ก็แปลว่าเธอแต่เธอร่างกายของเธออะไรค่ะ身体你的身体นี่เขาเรียกกลับกันนะคะ你的身体แต่ว่าเราร่างกายของเธอแต่ว่าเขาจะหนีจะอยู่ข้างหน้าค่ะ มันก็จะคล้องกันไปคนละอย่างนะคะเราพูดมากแล้วค่ะค่ะผมก็จะลองแกะ เขาก็จะมีให้แกะนี้ เขาเขาเขามีให้ตัดค่ะเราไม่ตัดก็แกะอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ อบแห้ง ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพรใช้มือนะคะก็จะออกมาแบบนี้ค่ะดูอย่างนี้ แบบนี้ค่ะ พุทราแหละค่ะเหมือนเราเราพุทรา แต่ว่ามันจะเป็นแบบ พุทรานี่เขาจะมาอบแห้งเหมือนน้ำตาลเหมือนอ่าอะไรนะ เหมือนลำไยนะคะลำไยอบแห้งเหมือนนี่แหละ อร่อยดีค่ะ ต้องใส่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็นๆ แล้ววันนี้ยายพรก็ ค่ะบักแตงโมค่ะ โอ้บาบักแตงโม <laughs> ยายพรเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะผมก็เปียกแล้วก็มัดไว้ค่ะ ยายพรซื้อแตงโมค่ะทีนี้ก็ไม่ค่อยแดงนะคะไม่รู้จะหวานไหมเพราะว่าอากาศร้อนมากสามสิบองศาเซลเซียสสามสิบเอ็ดองศาแล้วไต้หวันตอนนี้ ยายพรก็จะมาหั่นแตงโมนะคะ วันนั้นหั่นสับปะรดวันนี้จะมาหั่นแตงโมค่ะ ใจเย็นนะคะ พรก็จะหั่นแตงโมนะคะ ตั้งกล้อง ไม่รู้จะหวานไหมคะ ค่ะ ก็ มาทานแตงโมด้วยกันนะคะกินแตงโมกับยายพรนะคะไม่รู้จะหวานไหม แล้ว ครึ่งนี้ก็เก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ เป่าเซียนหมอค่ะเป่าเซียนหมอก็แปลว่าเป่าเซียนก็แปลว่าเป่า เอามาให้มันสดของสดค่ะไม่ไม่นั่นเซียนนี่แปลว่าสดสินเซียนก็แปลว่าของสดสดนะคะ ของมันสดไม่มีนั่นนะคะ เป่าเซียนหมอแต่บ้านเรายายพรก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าไม่เคยใช้เลยที่มาเมื่อก่อนไม่เคยได้ใช้แบบนี้เลยค่ะ อยู่อยู่ประเทศไทยไม่เคยใช้แบบนี้นะคะก็ไม่รู้ประเทศไทยเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรที่นี่ก็เรียกเป่าเซียนหมอเป่าก็แปลว่าเป่าเป่าคู่ก็รักษาไว้ค่ะ เดี๋ยวมาชิมแตงโมกับยายพรนะคะคลิปนี้ก็ยายพรก็แค่นี้นะคะ ถึงจะไร้สาระแต่ก็เต็มใจทำนะคะเพราะว่า <laughs> ยายพรไม่รู้ไปถ่ายอะไรตรงไหนตรงนี้มันร้อนมากนี่คือคำอ้างอะ <laughs> แต่ว่าถ้ายายพรไม่ถ่ายจริงๆก็คงจะมีค่ะแต่ว่า ยังไม่ค่อยอ่ะวันวันนี้จะไปหาหมออีกนะคะเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอะไรปวดแขนปวดแขนสองขาเพราะว่าเราทำทุกวันนี้ทำงานก็ไม่ใช่ว่าจะเร็วขึ้นนะคะเพราะว่าเราอายุเยอะเราไปทำงานตอนอายุเยอะยิ่งทำไม่ใช่จะยิ่งเร็วยิ่งทำยิ่งช้าค่ะหัวเข่า เมื่อก่อนเนี่ยพอเย็บผ้าก็นั่งทั้งวันแต่ตอนนี้ไปยืนทั้งวันมันก็ไม่มันก็จะขัดกันนะคะเพราะว่าหัวเข่ายายพรไม่ค่อยจะดีนะคะวันนี้จะไปเอสกวงดูเพราะว่า อืมว่าหัวเข่ายายพรจะเป็นไรแต่ว่าถ้าสมมติว่ายืนไม่ได้แล้วก็คงจะ คงจะไม่ได้ทำงานนะคะยายพรก็จะมาเย็บผ้าอยู่บ้าน ได้น้อยก็ไม่เป็นไรค่ะขอมีงานทำเพราะว่าเราก็อายุอายุเยอะแล้วนะคะเพราะว่าร่างกายเราต้องมาก่อน มีเงินเยอะถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็ก็ไม่มีอะไรดีค่ะรักสุขภาพสุขภาพของเรายิ่งใหญ่ที่สุดค่ะต้องรักษาสุขภาพของเราให้ดียายพรไม่มีตังค์เยอะหรอกค่ะแต่ว่าพอพออยู่พอกินถ้าสมมติว่าเราเป็นอะไรไปเราก็อาจจะไม่มีเงินมารักษาเราก็ถึงขนาดนั้นนะคะ รักษาสุขภาพไว้ก่อนค่ะไม่ต้องคิดถึงเงินเยอะนะคะ ค่ะเดี๋ยวพรก็แค่นี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ที่ให้มามาชมยายพรมามารับชมคลิปของยายพรนะคะยังเห็นหน้ากันบ่อยๆแต่ยายพรช่วงนี้โทรศัพท์เสียค่ะเพราะว่ากดไปเขาก็ขึ้นมาเป็นแถวเลยค่ะกดมอม้าเขาก็ขึ้นเป็นมอม้าเป็นแถวเลยกดอะไรก็ขึ้นเป็นแถวแต่นานๆจะกด ถ้ากดมาฟุกจริงๆก็จะได้ตอบของคนนั้นนะคะขอโทษทีนะคะอย่าว่ายายพรลืมเพื่อนๆนะคะรักเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ เห็นเพื่อนๆผ่านแล้วทุกคนก็ยายพรก็ดีใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่มารับชมยายพรนะคะแล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ผ่านแล้วนะคะผ่านไปเราก็ต้องสู้ต่อนะคะสู้ๆนะคะเจ้าอยู่นะคะเจ้าอยู่ก็แปลว่าสู้ๆค่ะ เจ้าอยู่ก็แปลว่าเติมน้ำมันค่ะ <laughs> เจียก็แปลว่าเติม อิ๋วก็แปลว่าน้ำมันนะคะ เจียอิ๋วนะคะ รักทุกๆคนค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ รักทุกคน